สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่องปลัดผิง ชาแนล และก็ภาพเดิมๆที่เราเห็นก็คือ วัวนะคะ เรามาเลี้ยงวัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่ทุ่งนาข้างๆนาของเรานี่แหละนะคะ นี่นะบรรยากาศนะคะ วัวกำลังทุ่งนี้เขายังเกี่ยวไม่เสร็จค่ะ นี่ไงข้าวนะคะ เขาเขาเกี่ยวมือค่ะ แต่ว่าสงสัยเขามีนาหลายทุ่งนะคะจะยังไม่เสร็จนะ ไป หนูแดง ลงไป นี่ไอ้หนูแดง โดนไล่ตะกี้นะคะ นี่นะวัวของเรานะคะ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะไล่ไปที่สวนละเพราะว่าผิงจะต้องไปปลูกสลัดนะคะ นี่นะวัวของเรานะคะนู่นพระเอกคำแดงมาแล้วนะคะ นี่ก็ตัววัวของเราอันนี้นวลจันทร์นะคะ ไป กลับขึ้นไปไปเลย นู่น นวลจันทร์ไป แกก็จะลงไปอะไรกับครูเดียวกับเขา อ่า อ่า ไป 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 ไล่มึนนะวัวตัวนี้นะคะต้องมีไม้ไป ไปไปไป นู่นตัวอื่นเขาก็อยู่นู่นกันนะคะ แดดนิดนึงนะคะ ไปนวลจันทร์ นางเอกนวลจันทร์ ที่ยืนตรงนี้มดกัดมาละรอบนึงละ นู่นนะคะวัวของเรา อยู่ ตามคันเทนา ไป ไล่บ่ค่อยไปถ้ามันบ่มีไม้นะคะ ไป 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 ลงไป นู่นนะคะวัวของเรา ไป ไอ้นี่ ไป ไล่บอกให้ไปมันมึน ต้องเจอไม้นะคะ นี่ นี่สุนัขเลี้ยงวัวของเราก็มานะคะขาประจำสตองนะ ลูกวัวของเราก็อยู่นู่นนะคะ นี่ไอ้นวลจันทร์โดนตีตะกี้นะคะ นะมันยังกลับขึ้นมานะมึนขนาด หญ้ามันดีตรงนี้นะคะ นี่วัวของเราก็กินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็ไล่ไปเถียงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวผิงจะไปปลูกสลัดนะ นะมันลงไปละนะตามเขาไปละ นี่นะบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ ต้นนี้มีต้นตาลด้วย บรรยากาศนะแดดนะคะ ฝั่งนี้ที่เขายังข้าวอ่าที่ยังเกี่ยวไม่เสร็จนะคะเขารอเกี่ยวมือนะเพราะรู้สึกว่ารถ มันไม่คุ้มอะค่ะ ก็เลยไม่ได้เอารถเกี่ยวนะคะ นะ วัวของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สตองก็ยืนเฝ้าวัวนะคะ นี่นะ นี่นะ มันสะท้อนแสงอะนะคะมันย้อนแสงอะนะ ก็เลยต้องได้ปรับแสงนะคะ วัวมันเดินไปตรงนู้นละ อีกสักพักก็จะไล่ไปที่เอ่อสวนนะคะ เพราะว่า จะไปปลูกสลัดนะ ตามทุ่งนามันก็จะแฉะอย่างนี้นะคะมันเป็นมันยังเป็นน้ำอยู่วัวไม่ค่อยชอบลง มันก็จะอยู่แต่ตามคันแทนานะ มันก็ไล่ไปที่สวนละนะคะ คนถ่ายคลิปก็บุกตะลุยไป <laughs> ตะลุย ตอฟางไปนะคะ นี่ นี่มาดู ดูที่เราตะลุยมานะคะ ฝั่งนี้เขาเกี่ยวมือเห็นไหมคะ มัดข้าวนะ นะ สมัย ปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเห็นเห็นน้อยนะมีน้อยนะ เพราะว่าเขาเอารถเกี่ยวกันหมดแล้วนะคะ นี่ วัวของเราจุ้มนี่เป็นจุ้มหญ้าสปาร์ต้านะ หญ้าดีอ่ะ วัวก็กินดีนู่นสตองสตองก็มานะคะ เดี๋ยวก็ไล่ไปที่สวนของเราแล้วเดี๋ยวจะไปปลูกผักนะคะ ลองซื้อเบี้ยอ่าผักสลัดมา Red Oak กับ Green Oak นะคะอย่างละห้าสิบต้นนะ อันนี้ก็ร้อยต้น จะเอาลงแปลงนะคะ อ่าก็ที่เหลือก็เอาลงกระถางนะคะ รอดูว่าจะหมูหรือจะจ่าเตรียมหาสแลนให้ให้ละให้น้องละนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่สแลนแดดช่วงนี้แดดแรงเนาะ มันก็ไม่รอดอ่ะผักนะคะ บรรยากาศวัวก็จะเป็นอย่างนี้บรรยากาศทุ่งนานะคะ ทุ่งนา นู่นยังมีที่แฉะๆอยู่เลย ฝั่งนี้ก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จนะคะ ฝั่งนี้ก็วัวของเรานะคะ พระเอกหำแดงกับแม่ของเขานะคะ กะปิ นะ มันก็จะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ หำแดงไป ไม่มา ไปกลับขึ้นไป ขึ้นสวนไปเลยไป ไป มันก็ขึ้นสวนไปเลยไป ไม่ปรับแสงไม่ได้นะมืดมาก ต้องปรับแสงนะคะเพราะว่ามันสะท้อนแสงมันย้อนแสงนะคะ ไป ก็จะประมาณนี้นะคะวัวภาคบ่ายของเรานะเราก็จะเลี้ยงอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบเออมีทั้งมืดทั้งสว่างนะคะเพราะว่าเออ มันย้อนแสงนะ โอเคคลิปนี้ผิงฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ขอขอบคุณยอดผู้ติดตามสองร้อยสามสิบสามคนแล้วนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ